มันเอาคนบ่คนน้ำจับอยู่นี่เพิ่นสิลาดไปหมดเลย มันใส่คนไป
โอ้มันละตัวนี้แม่ได้ขายเป็นพวงเลยตัวนี้แม่ แน่นอนแน่นอน แล้วพี่น้องมื้อนี้พ้อกันอยู่ตลาดศีขรภูมิตลาดนัดโคกระบือศีขรภูมิพี่น้องคือคักแต่เด็กเลยมื้อนี้ คือคักแต่เมื่อวานนี่ละ ที่พาเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ในห้างเขาร้ายมื้อนี้งัวก็ร้ายในห้างก็เขาร้ายพี่น้อง ซื้อขายกันโอเคเลยมื้อนี้
ย้อนสาม
มันรูปตะแกรงมันรูป
ใกล้เคียงนี่เนาะแม่นบ่ ถือว่าใกล้เคียงนี่เพิ่นพูดน่ะเห็นบ่ FC ผมก็เป็น FC เพิ่นนี่
FC
ต้องซอยเพิ่นนำนี่เพิ่นถ่ายรูปให้
เนาะก็ว่ากันไป
ว่ากันไปนี่
อ้าวโชว์ให้ลูกค้าเบิ่งดูโชว์ให้ FC เบิ่งดูต่องวดต่อจังไหน
คนขายก็บ่ขายนี่
แซมเจอแซมเจอแซม
แซมเจอแซม
อ้าวว่าไป
ผมนี่ที่ถึงดอก
บ่ฮู้ละว่าเบิ่ง
วางไหนเจ้านาย เท่าไหร่ขายเลย
ให้เพิ่นไล่จักบาทเดียวนี่
ตัวนั้นให้ย้อน 8,000 ตัวนี้ให้ย้อน 3,000 เพิ่นจะเอา 4,000กับเท่าไหร่กับตัวนั้น 9,500กับบ่ไกลกัน
ว่าไป
ขายหน่อยพ่อ ขายขายขายเบิดแล้วเนาะ
26 500ตอนนั้น
เนี่ยตัวทั้งนาขายแล้วบ่ตัวทั้งนานั่นตัวนี้แม่ ว่าจะเท่าไหร่ตัวนี้
ให้เท่าไหร่26 500
โว้ย
บ่ได้
ถามมาซื้อ ถามซื้อก็ถึงนอกเลยเว้ยตัว
รุ่นนั้นบ่ขายได้สิ ตัวนั้นเอา 7,500ได้บ่ ย้อน 8,000ให้ผมยักบาทแน่ผมก็ยับดีเด้ล่ะ
ตัวนี้บ่มีหำแน่หัวหน้า
เนี่ยห้อยบ่มีบ่
บ่ มันคือเฮ็ดจังได๋
เพิ่นจะเอา 19,500ผมให้ย้อน 8,000
ลดให้เราอยู่
ราคางัวบ่มีหำ
เนี่ย
แม่นตัวล่ะ
อยู่
โอ้บ่มีเรื่องบ่มีเรื่องบ่มีเรื่อง
เออ
ในห้างนี่ว่าหวานแห้งคืออยากได้น้ำแท้เนาะ
อยากได้ครับผมต่อของผมก็บ่อยากต่อ
แต่ว่าในห้อยหักบ่ใจ
ในห้อยหังบ่อ่อนให้
เออ
คันอ่อนมันได้เสื่องกันโลดดิบ่เปรียบโลด
เฮ้บาทนี่ ว่าเรา ว่าแก่ดีมองเที่ยวจักบาทก่อนเที่ยวน้ำเพิ่นจักบาทก่อนนี่หมื่นเท่าใดก่อนเที่ยวน้ำเพิ่น
เอา 19,500 หม่องขายเลยนะ
เราให้ย้อน 8,000 บ่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้
ให้ 8,000 นะ
มักน้ำเขาอยู่ตัวนั้น
ใส่เนื้อพี่น้องใส่เนื้อใส่ขุนเนื้อเลยเราไว้งัวเราก็มีเนื้อแน่แล้ว
เออเนื้อ
ใส่ขุนพี่น้องใส่ขุน
เอาว่า
ไปจังไดไปจังไดกันละบ่เดี๋ยวนี้ไปจังไดกันละบ่
โอเค
ครับ
23,000พี่น้องซาโลเล่ ครับ สายขุนสูงอยู่เม็ดโอ้เกือบเม็ด 20บวกเกือบเม็ด3พอดีนี่ ขาย 23,000ได้ซื้อบ่ใหญ่ ขายให้ทางไหน
กาฬสินธุ์ครับ
โอ้ทีมงานกาฬสินธุ์ ขายง่ายขายคล่องขายราคาพอฟังก็ได้ขายง่ายเพิ่นได้มาพอฟังโอ้ได้กำไรจักบาทใหญ่ซื้อมาจังซี่
บ่ได้แล้วครับ
บ่ได้บ่ จังมาถามนี่ล่ะปกติ แสดงว่าเพิ่นเอามาเอานั่นล่ะแบ่งกันไปก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก
ครับเล่มได้ยังบ่ได้เล่มยัง
บ่ได้เล่มโอ้ย400-500ก็ได้เล่มอยู่ดอก
ได้น้อย
โอ้ยก็แบ่งผัวเพิ่นไปเพิ่นก็เอา400-500เนาะเจ้าของเอาเบิดผู้เพิ่นไปขายจักเพิ่นสิได้หยังเว้ย เออก็แบ่งคนซื้อแบ่งคนขายตัวเนาะ คนเอาไปเพื่อเขาสิได้ขาย พอซื้อของเราอยู่พี่น้องตัวนี้ 23,000 นี่พอซื้ออยู่ผู้ซื้อกันผู้ขายกับเพิ่นก็ซื้อมาได้ถือเพิ่นก็ขายได้คือเก่า สองตัวนี่สายขุนพี่น้อง เพิ่นให้จักบาทกว่าสองตัวนี่
ให้ 51,000 ครับ มันขายบ่ได้ครับ
51,000 โอ้เงิน 50,000 ไม่เอาเลยเลย
เอาอยู่แต่มันขาดทุนครับ
ขาดทุนกำไรหรือขาดทุนจริงๆนี่
ขาดทุนกำไร
ขาดทุนจริงๆครับ
โอ้ยพูดยิ้มพูดยิ้มยิ้มไม่อยากเชื่อแล้วพูด
ครับมาเชื่อไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าครับถึงจะบอกผมบอกไปก็ไม่เชื่อเหมือนเดิมเลยครับเพราะว่าไม่ได้ซื้อกับผม
เออแมนแมนแมนโอ้เราพูดถูก
ครับเวลาผมบอกอีนี้ว่าผมโกหกเวลาผมโกหกเชื่อ
เออคนเรามันชอบแบบนั้น
ครับ
ก็ตัวละ 5,500 เนาะจะขอแกตัวละ 6,000 มาเลย
ขอแก 54,000
54,000 โอ้นึกว่าเอา1,000มันไม่ใช่แล้วนั่น
ผิดกัน
มันไม่ใช่เอา1,000แล้วนั่นน่ะ 54,000 มันเอา 3,000 นู่นนี่นั่น โอ้ยเนี่ยนี่ตัวกันแขนๆนี่
ตากำไร
รายละ 27,000 พี่น้อง
ตามมันตกยาก
สายขุนพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตร
ผมไม่ได้ซ้ายครับ
20
ทั้งซ้ายทั้งขวาครับ
สั่งของ อันไงพี่น้องก็จะซื้อของเราอยู่หรอก็จะต่ออยู่ จะเอา 54,000 ให้ 50,000 ให้ 50,000 จะเอากำไร1,000พ่อจะเอา 54,000 ว่าไปอีกแล้ว ก็เลย1,000ก็ต้อง 52,000 เลยเนาะ
เจ๊ก็ให้ 50,000 ผมเอา 54,000 ครับ
บ่ เอาว่าไปว่าไป
ครับ ว่าไปผมไม่ได้ขายมั่วไหนผมว่าอยู่นี่แหละครับ
แกของเรางามของเราอยู่พี่น้องเอาต่อเอาต่อ สวยแท้ตัวจักบาทนี่
นี่ลอง 30,000
ลอง 30,000 ตัวอนาคตเนาะ อนาคตพ่อพันธุ์เนาะ
แข้งขากระดูกดีเอาพี่นายเจอกันสักยก
ครับเท่าไหร่ครับตัวดำครับ
ตัวดำเอา 3,500 ไหม
อุ้ยนึกว่าถามตัวรอๆนี่ สูงอยู่
เป็น 30,000 เด้อ
เมตร 20พี่น้อง
ลงรถได้บ่ลูกพี่
ลงได้อยู่
บ่ลึงบ่ค่อยมีเพิ่นห้อง 30,000 ห้อง 30,000 เท่าไดก่อ
30,000ถ้วนครับ
ห้อง 30,000ถ้วน
แข้งขาดี
ราคาก็ดี
นะครับจะให้ดอกสองเมาบ่ให้เมาเดียวดอก
เมาหนึ่งก็มาเฮือนบ่ได้ละ
ลูกพี่เสือกสั่นแท้ลูกพี่ งัวแถวนี้เขาบ่แพงงัวแล้วเขาแพงเสือ
โอ้เสียตัวนั้นมาโซ่บ่ดิ
แม่นนี่เด้
ฮะ เขาเจ้าขายงวดตัวละ30,000เดี๋ยวว่าเสื้อค่าซอกนี่ กับเสื้อขาดขาด แปลกเนาะ นั่นบางทีละแม่นโอ้ยแม่นความเสียหน้าอีหลีบังดู สิขายงวดตัวละ20,000เดี๋ยวว่าเสือกว่าหนึ่งนี่ <laughs> ว่าแพงเสือกเอาเสือกมาต่อเลย บ่ต่อที่มันสิแล่นหนีเนาะ
เออบ่ต้องก็แล่น
เออ
แต่จับยา
เบิ่งทางมุมตลาดกล้วยพี่น้องศีขรภูมิตลาดกล้วยกล้วยหลายเด้อพี่น้องตลาดง่วนตลาดกล้วยทางพี่กล้วยเยอะแยะ แต่ว่ากล้วยหักบ่มีกล้วยใหญ่ปานไหน
70,000กว่าไว้สิ
จักไร่ 70,000 สองตัว เป็นกล้วยเนื้อพี่น้องกล้วยเนื้อ เป็นห้องตัวละเท่าใดก็ห้องตัวละ40,000บ่ ฮะ
ตัวละ 43,000
ตัวละ43,000
ร้องครับ
เดี๋ยวว่าได้เนื้อแล้ว ในห้างเพิ่นให้จักบาทก่อน ยังอยู่ กล้วยเนื้อพี่น้องว่ามันกล้วยเลี้ยง ในห้างเพิ่นให้75,000พี่น้อง เดี๋ยวว่าเพิ่นห้อง86,000กล้วยสูงอยู่ตัวละเมตร20บวกพี่น้องเกือบเมตร30เดี๋ยวว่าเป็นกล้วยเนื้อ ให้เบิ่งน้ำแน่แม่ลูกนี่เป็นจังไดนี่ห้องราคาจังไดนี่ บ่ได้เบิ่งกล้วยเจอขายให้เขาแหละ
ครับผม
ขายเท่าใดนี่แม่ลูกนี่ โอ้แม่มันแม่นท้องอีกบ่นี่
ยังมันทันทองแล้วครับเนี่ย
นั่นบ่ลูกมัน
ครับ
โอ้ลูกมันสวยเด้อล่ะเนาะ เพิ่นขายเปถ้าขายเท่าใดก็ ฮะ69เขาขายกล้วยพ่อฟังอยู่ตัวละ69,000อยู่วารินก็ห้องกันเป็นแสนผลไอ้กล้วยแม่ลูกนี่ โอ้ลูกมันสวยดีออกนี่โก้ดีเนาะพ่อหยังนี่คือลูกงามแท้สมพ่อหยัง
พอไทยนี่ล่ะ
พ่อไทย บ่ได้สมพันธุ์คือเขาตัว
บ่ กล้วยข้างบ้าน
โอ้งามงามลูกมันโอเคเลยเด้นี่ลูกมันแต่ว่าแม่มันก็เฒ่าแล้ว
ท่านสิว่าที่แม่นึงอยู่บ้าน
โอ้ ลูกตัวเมียงามดีพี่น้อง60,000กว่าบาทก็ถือว่าพ่อซื้อของเราใครเอาแต่ลูกมัน แต่ลูกตัวนี้มันก็โอเคแหละตัวน่ะ พอซื้อพอขายอยู่ดอกอ้าวคือดื้อล่ะ โอ้60,000เดี๋ยวว่าแม่ท้อง ห้องจักบาทจังสิ
ห้องว่า60อยากได้60
อยากได้60พี่น้องมันว่าจะได้60,000สูงประมาณเมตรถึงอยู่บ่เมตร30
กลัวอยู่ครับ
กว่าอยู่บ่ ห้องหก โอ้ห้องคือห้องเพื่อต่อเนาะจังว่าได้อยากห้องหลายอยู่นั่นแหละคันว่าหก
ของเพื่อต่อไปเสร็จแล้วเนาะ
หลักหก โครงสร้างก็พอได้แต่หักเตี้ยพี่น้องอยากเตี้ยไปจักหน่อย แต่ว่าหุ่นมันใหญ่ดีอยู่หนาดีอยู่แต่ว่าหักเตี้ยเนาะ
ครับ
ว่าทางนี้มันอยากเป็นควายทางนี้อยากเป็นทางนี้เนาะอยากออกเตี้ยๆเนาะ เพิ่นห้อง60,000พี่น้องพออยากได้ เบิ่งทางหน้ามันนำมันก่อน
ว่าเดี๋ยวเอาแล้ว40,000เบิ่งเป็นโตทับใด
หน้าก็โอเคอยู่พี่น้องแต่ว่าอยากเป็นกล้วยเตี้ย คนไข้หูอยู่ ห้อง60,000ฝากเบอร์โทรไว้นะฮะพี่น้องมาจากแนะนำ
061
061
547
547
3077
3077พี่น้องพออยากได้ติดต่อเพิ่นมาราคาเพิ่น มีอยู่เพิ่นว่า มันเป็นจังไหนมันยังมีแต่กล้วยเตี้ย
มันเกิดหน้าแรงบ่
บ่โอ้มันเลย <laughs> นั่นแหละมันก็สิจอยตัวมันคือเตี้ย
มันบ่จ้อยมันเตี้ยมันถือแดด
เออ
มันหดมันหด
โอ้ห้องสามโอ้เพิ่นให้36,000เจ้าของเฮาจักบาทก่อ
พระเจ้า39,000
39,000อ๋อก็ใกล้เคียงกันแหละตัวถึกพี่น้องสูงอยู่เม็ด20บวกๆคือกันนั่นล่ะ แต่ว่าอ้วนดีความอ้วนแต่ว่าหักเตี้ย30,000กว่าๆก็ถือว่า ห้องพ่อวัดพ่อเวียงอยู่ดอกมันได้เนื้อแล้วนี่ เนาะ
ได้อยู่แต่ว่าพวกเขากับพ่อค้ามาน้อยนะ
พอขามาน้อยบ่มื้อนี้ โอ้นี่ว่าหลายเติบอยู่เด้นี่ปกติถือว่าหลายเด้นี่
ท้องมองเด้สมปอยนั่นเด็กว่า
สมปอยมันก็บ่มีควายได้ล่ะ
บ่
บ่มีควายสมปอยมีแต่งัว ประเดี๋ยวนี้
งัวเลี้ยง
บ่แม่นมันท้องบ่วะ
ยักษ์เขาก็ท้องลูกมันใหญ่แล้วเขาบ่ขายลูก
คืออยู่คือถึงเป็นงัวทองอยู่
ดากงาม
ในห้อยไปให้จักบาท
เขาให้27เท่านึงเลยขายบ่ได้
27ขายบ่ได้ที่มาขาย2เท่าใด
ของเก้า
แม่นอยู่บ่
แมน
ให้เพิ่นจักบาทในห้าง ให้เพิ่นจักบาท
กำลังเล็กแยกมา
ใช้น่ะเขียนตัวนั้นเขียนตัวนั้นเขียนตัวนั้นเขียนตัวใดสั่นตัวนั้น
ตัวนั้น
ทราบกลัวทราบกลัว
เอาตัวนี้คือสิบ่ท่านใดนี่ดอกมันท้องอีหลีล่ะเว้ย
ท้องนี่บ่ขึ้นบ่
ว่าแม่นท้องนะเดี๋ยวเบิ่งว่าแม่นท้อง
งาม
เบิ่งลักษณะคล้ายจะท้อง
เอา25,000บ่ได้บ่
เขาเก็บพันเลย บ่ได้
เบิ่งให้ทายเบิ่งแน่พอได้มีแนวทางไปซื้อนี่บ่แม่นนี่ให้เพิ่นจักได้จักบาทก่อนนี่
28,000 29,000
ได้20,000เท่าไหร่ก่อน
8,400
โอ้ก็ได้หลายปานนั้นตัวเนาะ เพิ่นขายออก28,000พี่น้องงัวเนื้อตัวเมีย เนื้อโอเคพี่น้องเนื้อโอเคในห้างทางกาฬสินธุ์เพิ่นซื้อ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องมีงัวห่างๆหาอยากขายก็เบิ่งเป็นแนวทางพี่น้องสูงอยู่ประมาณเมตร 20แต่ว่าอ้วนนี่พี่น้องเพิ่นยังซื้อ20,000กว่าบาท เพราะว่ามันตีเป็นเนื้อ นี่ก็สายขุนคือกันนะพี่น้องสายขุนตัวเมีย ช่วงนี้คนนิยมแบบนี้พี่น้องราคามันพ่อ เนื้อเพิ่นพ่อไปได้ ได้กันแล้วบ่ได้กันแล้วบ่ แพงอยู่ แพงกับต่อลง มันบ่ยากได้ล่ะ ตัวนั้นของเจ้าบ่ตัวนั้นกัน
นี่
ว่าเท่าใดนั่น
ว่า42
แต่ ราคาไม่ถึงหรอกเนาะ ไม่ถึง4หรอกเนาะ
ให้เท่าไรเอา
สูงดีอยู่ เม็ด 40บวกบวก ก็โทษบ่ได้ก็ลงแล้วมันบ่ขึ้นเนี่ย0
0844778156
เอาจากไหนติดต่อมาพี่น้องเล่มั่น ตากันไงดีแก2 ปีกว่าแล้วน้องว่าเนาะ
ครับครับ
ว่าเพิ่น2 ปีกว่าเลยพี่น้อง สูงใหญ่ ใต้40,000ไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ได้
ถ้าใต้40,000ผมจะมานัดไปบ้านรามเด้อ เนาะ
ให้นั้นให้เท่าไรเอาว่ามา
ผมใต้40,000ผมซื้อให้บ้านรามเด้อไปบ้านรามเด้อ
อ๋อครับครับ
เอาไปบ้านรามเดี๋ยวเป็นวันอังคารไปดูให้
ครับ
ผมว่ามันบางเลยวัวพี่นั่นนี่มัน
อ๋อมันมาไม่ได้กินเนาะ
มันบาง หลังมันแคบผมอ่ะ นี่ผมซื้อตัวฮอลโลนอยู่ท้ายรถนี่40,800นี่ตัวข้างหลังนี่เมื่อเช้านี่
ครับครับ
เดี๋ยวใส่ขุนอยู่ก่อนพี่น้องเบิ้งซาโลเล่ใหญ่ มื้อนี้ให้เบิ้งร้อยใหญ่ๆพี่น้อง งอตัวนี้ยาวอยู่ประมาณเกือบ3 เมตรพี่น้องสูงอยู่เมตร 50บวกบวก มาเบิ้งสอบถามเพิ่นว่ามันสิห้องราคาเท่าไหร่ เพิ่นลองเจ้าบาทบักเทือกไงนี่
5,000ครับ
55,000
45,000
ประมาณ55,000ของเจ้าบ่เดือนนี่ ฮะ
ครับครับ 45,000ตัวเฮ็ดผมใหม่ ไปตัดมาเลยตัดมาอย่างสวยเลย
45,000 บาท แต่ว่าขาบ่อยาก ขาบ่อยากสวยพี่น้อง ไปเลี้ยงย่านแต่มันรับน้ำหนักบ่ได้ แต่ว่าพวกขาพวกโครงสร้างนี่โอเค ห้อง45,000โครงสร้างโอเคเลย เหมาะสำหรับสายขุนพี่น้องไปจากใดไปขุน พี่น้องมาจากไหนไปคุณฝากเบอร์โทรไปแน่นี่ เขากำลังหาร้อยนี่
มันบ่ทันได้อันมีเบอร์โทรนะ บ่ทันได้ซื้อโทรศัพท์
โอ้ย มาสิได้ขาย
ใช้แต่ของลูกสาว
มาเบิ่งซาโลเล่ใหญ่พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นฮ้อง 50,000 กว่า ขายแล้วบ่ใหญ่นี่ คือนับเงินล่ะ ขายแล้วบ่
ยังเลยครับ
บ่ นึกเห็นนับเงินแล้ว ตัวนี้ร้องเท่าไหร่ ร้อง 50,000 กว่าได้เนาะ ร้องห้าเท่าไหร่ก่อน ร้อง 50,000 เท่าไหร่ก่อน ร้อง 65 บ่
เอาเมียน 500
ซาโลเล่ใหญ่พี่น้อง เพิ่นร้อง 65,000 สูงใหญ่
ประชาสัมพันธ์นะครับ
ขาใหญ่พี่น้อง
ท่านที่ซื้อวัวเล่นะครับ
โครงสร้างโอเคหมดทุกอย่างเลย
ราคา 21,600 นะครับ มัดจำ
ใหญ่สูงพี่น้อง สูงอยู่เมตร 50 บวกๆ เลย
ให้มา
เกือบเมตร 60
วัวนะครับ ที่กระท่อม
ดึงใหญ่พี่น้อง
นะครับ ที่กระท่อม
ราคาเพิ่นฮ้อง 65,000 บาท เบิ่ง
เจอนะครับ ซื้อวัวเล่นะครับ
ข้างหลัง ข้างหลังงามขนาดเลย หน้าขุนพี่น้อง หน้าขุน หน้าต่อรองพี่น้อง งัวตัวนี้ สำหรับสายขุน สุดยอดเลย สุดยอดเลยตัวนี้ ได้หมดทุกอย่าง ได้ของแกหมดทุกอย่าง ไม่ได้แต่ราคา ราคามันแพง
อันนี้เท่าไหร่พ่อ
แกร้อง 65,000 มีเบอร์โทรบ่
มี
เอาเบอร์โทรเบอร์ไหน เผื่อคนอยากได้ด้วย เบอร์ไหนเบอร์โทร
064
064
265
265
4846
4846 อ้าว พี่น้อง ไปจากไหน
อยู่แถวกาบเชิง
ฮะ
ตาเมาหินโคน ตาเมา
ตาเมาแถวกาบเชิง จะได้ติดต่อเพิ่นได้พี่น้อง เบอร์โทรเมื่อตะกี้นี่ละ โอ้ งามงาม งัวตัวนี้สูงใหญ่ ยาวอยู่ 3 เมตร ต่อกันแล้วคืออยู่หลักห้าเลยเนาะ เขาให้เท่าไหร่ก็ 50,000 เท่าไหร่ เขาให้แล้วเท่าไหร่ก็
56,000
โอ้ เขาให้ 56,000 เจ้าของจะเอาจักบาทก็
7,000
อ๋อ โอ้ น่าจะได้ก็แล้วนี่นั่น เขาน่าจะมาหาได้เนาะ เขาจะเอา 57,000 พี่น้อง มีคนให้ 56,000 โอ้ ได้ลุ้น ได้ลุ้นพี่น้อง เขาจะได้ติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้อง ขายแล้วว่าเอาขึ้นรถแล้วนี่
ยัง ยัง ยัง
ไอ้เล่ใหญ่เนี่ยทำไมเอาขึ้นรถไวแท้
เล่ใหญ่เอาไปส่งเขา
เอาไปส่งขายแล้วบ่นี่
เอาไปส่งเขา
เขาซื้อ เขาซื้อได้เท่าไหร่นี่ เล่ใหญ่ๆ นี่
ซื้อ 38
38,000 ห้วย คือพอซื้อแท้แม่นอยู่บ่
พอซื้อ
โอ้ย พอซื้อแล้วเนาะ โอ้ เล่ใหญ่พี่น้อง สูงอยู่มันเมตร 40 บวกๆ เกือบ 50 พุ้น ซื้อ 38,000 ผู้ซื้อได้ถือว่าโอเคเลย ผ่าน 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 พัน 38,000พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ฮู้ว่าเว้าเล่นหรือเว้าอีหลี สุดยอดเลยพี่น้องคนซื้อนี่สุดยอดเลย
46
46,000พี่น้องพี่น้องมัน
ขายเลยน่ะ
เป็นวัวอะไรนี่วัวไอ้กัดบ่
ไม่รู้
วัวดำเนาะ
จ้าบัวดำ
เนี่ยอบตจะเอาไปไหนล่ะนี่
อบตจะจูงไปขายทางนู้น
โอ้อบตจะเอาไปขายให้
เอาไหม ค่ะ
โอ้แกเอาเท่าไหร่นะยาย
ฮะ
จะเอาเท่าไหร่นะ
ที่ขายเลย 6,500
46,000 46,000
จ้า จ้า
อ๋อวัวสูงอยู่เม็ด40บวกบวกเนาะ
จ้า
ยายมีเบอร์โทรไหมเผื่อเขาจะได้ด้วยนั่น
087
087
911
911
2373
2373ใครอยากได้ติดต่อมาเลยพี่น้อง
จ้า
สายขุนสายขุน
จ้า
สูงใหญ่ยาว
จ้า เอาไปเลย
ขายออกเจ้าบาทเนี่ย
อันไหนครับ
ขายดอกเจ้าบาทปักเลียไงนี่
ตัวนี้ขาย35,000
ตอนนี้ก็
35,000ครับ
ขาย35,000พี่น้อง ขายออก35,000ซาโลเล่ ขายงามพี่น้องงวดตัวนี้ โครงสร้างได้ห้างก็ได้ ราคาซื้อราคาขายให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง
งัวถือครับ งัวถือขอกันได้ครับ
35,000 เจ้าของ คนมางวดถือโอ้ยบ่ขอละเพิ่นซื้ออยู่
ก็ขอกันได้
เพิ่นก็ให้หลายปานนั้นด้วย35,000
มัน
ในห้างทั้งในเพิ่นซื้อ
กะขายราคานั่นแหละครับ
อ๋อ35,000พี่น้องอ่ะพ่อซื้อพ่อขายรุ่นนี้ ถือว่าผ่านอยู่ เล่หัวโลนพี่น้องเพิ่นห้อง45,000ตัวนี้สูงอยู่เมตร30บวกบวก แต่ว่ายาวพี่น้อง นี่ สายเลือดหลายพี่น้องยาว เพิ่นห้อง45,000พี่น้องงามของเราอยู่ดอก แต่ว่างามเดียวเบิ่งเป็นเตี้ยไปเลย
กินหลายอย่าง ฮะ
เป็นเตี้ยไปเลยเนาะมันก็สูงอยู่เมตร30อยู่เนาะ
ไม่รู้เลย
ต่อได้เยอะบ่ตัวนี้
ฮะ
ต่อได้เยอะบ่
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่หรอก ลดได้บ้างแล้ว
รถสีใต้40,000บ่ใต้40,000ไปเวียดนามเด้อผมจะซื้อเด้อ ฮะ
อะไรใต้40,000
โอ้ยไปดูผม40,000ผมอยู่บนรถนั่นไปดู เอาเบอร์โทรเบอร์ไหน
082
082
373
373
9176
9176เอาพี่น้องพอจากไรแกพี่น้องแก โครงสร้างก็ถือว่าบ่สูงแห้งแต่ว่าเงาพี่น้องเงาได้เงา ได้เงา ขาก็ดี
ประมาณ 100 103 104นี่แหละ
130บวกอยู่ แต่ว่าความยาวนี่โอเคเลย พอจากไรติดต่อได้อพี่น้อง ขายจริงอยู่สี่หลักสี่นี่แหละเนาะ
ครับ
อยู่ประมาณ40,000นี่แหละเนาะ
สี่กว่า40,000ยังไงขาดทุนได้
โอ้ยผมให้สามใต้สี่เอาไปประนามเด้อ พี่น้องมาดูบางต้นต่อวัว
มายอม
บางให้เขาเท่าไหร่นี่
3,000ครับ เขาไม่ให้เท่าไหร่ขาย
ไม่ขาย
4,500ลูกพี่
ล้อ4,000ได้อะไร
ลดไม่ได้หรอกผมบอกตรงเลย
ล้อ4,000มาเจอเลย
ครับลูกพี่นี่ เพราะว่าขายกันประจำแล้ว
ล้อ4,000มาขายซื้อเลย
เมียนไปเอาไอ้ตัวจะเอาตัวเมียมาแล้วแต่ขามันเล็บมันไม่ดีผมก็เลยไม่เอามา
เล็บไปเลยครับ
เล็บมัน เงินขึ้นอย่างนี้ได้ไหม
ก็แต่งแล้วขุนไงไปเลย
เอาไม่ได้บ่นี่
อ๋อเต็ง
ให้แกเท่าไหร่บ้างให้แกเท่าไหร่ให้แก3,000บ่
ครับ
คนขายเอา
คนขายเอา 4,500 มองเอามันลูกฝรั่งแล้ว
โอ้
ได้4,000มาเจอกันเลย
นั่นเนาะ
เอาเดี๋ยวได้เจอกันคนละทาง เอา
โอ้ยไม่เอาเอานี้จะเอาขนาดไหนอีกไม่เอาเนี่ย
ได้4,000 มาเจอเลย ยังไม่เคยซื้อเคยขายกันเรา
ได้ ไม่ได้เลยลูกพี่
เคยซื้อเคยขายกัน
โอ้
3,500ขายไหม
มันขายไม่ได้เลยลูกพี่
เท่า
เนี่ย
มันไม่ถึงทุน
ไหร่ขาย
เอางี้ไปเอาหางไปสี่ไอ้300ไป
ไม่ต้องหาง
4,300
ไม่ต้องหาง
ขอหางไปลูกพี่ไป
4,000ขายไหม
เอาขาย
รู้เรื่อง
โอเคโอ้ยซื้อควายพี่น้องควายมันก็ซื้อแล้วครับบางต้นจากนครปฐม
นครปฐม
บางซื้อตัวเท่าไหร่เนี่ย
ตัวละ12,000ครับ
แกซื้อตัวละ12,000พี่น้อง ควายเล็กควายเล็กตัวละ12,000สูงประมาณเมตร
ประมาณเมตรหนึ่ง
ควายสูงประมาณเมตรโอ้ตัวผู้ถ้าผู้ทั้งหมดเลยเนาะ
ควายตัวผู้ ตัวผู้ครับควายตัวผู้ ใครมีติดต่อมาได้ครับโทรมาได้เลย
ใครมีควายตัวเล็กๆติดต่อมาได้เอา ควายเล็กเนาะบางเนาะ
ครับควายจ่อยอะไร
ควายจอยควายเล็กแกซื้อตัวละ10,000 กว่าบาท ติดต่อแกได้เบอร์โทรอะไรนะ
087
087
83
83
01
01
035ครับ
035โทรติดต่อได้ใครมี
บางต้นนครปฐม
บางต้นนครปฐมพี่น้อง
ซื้อไม่ยอมเต็มสักที ซื้อทุกรัฐ
<laughs> เจ้า